วันนี้ครับครบกำหนดกลางเดือนครับผมมาใส่ ปุ๋ย อินทรีย์นะครับผม ต้นเดือนใส่เคมีไปแล้วนะครับต้นเดือนผมใส่สิบห้าศูนย์ศูนย์นะครับของยาร่านะครับ ก็ อันนี้ปุ๋ยอินทรีย์ครับผม เป็นปุ๋ยค้างคาวนะครับ นี่ครับผมปุ๋ยค้างคาวนะครับผม ต้นใหญ่ใส่ประมาณสามกรัมนะครับ สามถึงสี่กรัมนะครับต้นเล็กก็ใส่ ใส่น้อยนะครับใส่ครึ่งกรัมใส่กรัมหนึ่งนะครับโดยประมาณนะครับ หลังจากใส่ปุ๋ยสิบห้าศูนย์ศูนย์นะครับ ดูครับนี่ครับ ยอดแตกเยอะครับผม เห็นไหมครับท่านผู้ชมครับผม แตกเยอะครับผม มีทุกกิ่งนะครับมีทุกตานะครับออกทุกตาเลยนะครับ ข้างบนก็สวยครับผม ยอดสวยๆเลยครับ ต้นนี้นวลทองจันทร์นะครับ ฉีดฮอร์โมนไปเพิ่มสังกะสีไปนะครับ ก็เหมือนจะดีขึ้นนะครับผม นี่ครับผม ขาดธาตุสังกะสีครับ เป็นลายๆแบบนี้นะครับ ในลายครับผมเป็นเหมือนเพียไฟนะครับ แต่ไม่ใช่เพียไฟครับ ขาดธาตุสังกะสีครับ ปลายยอดกำลังเป็นเม็ดข้าวสารนะครับเป็นข้าวสารอ้วนๆใหญ่ๆนะครับ เดี๋ยวเพิ่มปุ๋ยขี้ขี้ค้างคาวไปนะครับ ซื้อซื้อมาเมื่อวานนะครับผม ก็ราคาก็จับต้องได้ครับไม่แพงมากนะครับปุ๋ยขี้ค้างคาว เคยใช้ อีกยี่ห้อหนึ่งนะครับโห อย่างแพงครับผมแปดร้อยห้าสิบบาท อันนี้อีกยี่ห้อหนึ่งครับผม อันนี้หมอนทองครับปลูกซ่อมครับผม อันนี้อีกยี่ห้อหนึ่งครับมาลองใช้ดูนะครับห้าสิบกิโลครับ สวัสดีครับผม ก็มาทำคลิปต่อเนื่องครับผมวันนี้มาอัปเดตนะครับ มาอัปเดต หลังจากที่ผมใส่ปุ๋ยสิบห้าศูนย์ศูนย์นะครับผมของยาล่านะครับแล้วก็ ปุ๋ย มูลค้างคาวนะครับ
Oh my god.
อันนี้เป็นมูซันคิงนะครับนี่ ยังแตกไม่หมดนะครับ โอ้ยยอดสวยงามมากครับผม นี่นะครับผม เมื่อวานนะครับผม ก็ ใส่ยี่ห้าเจ็ดเจ็ดไปนะครับ นี่ครับผม ฉีดฮอร์โมนไปเมื่อเช้านะครับ ใบใหญ่ขึ้น ข้างบนโอ้โหยอดสวยๆนั้นเลยนะครับยอดยังแตก ยังแตกยังไม่เพสลานะครับผม ยังเป็นดาบอยู่นะครับ สวยงามมากนะครับ โอ้ยดูครับ ยอดอ้วนๆเลยนะครับผม ตัวนี้นะครับ ยอดปลายนะครับเริ่มเริ่มจะแตกแล้วนะครับ นี่นะครับผม โอเคครับไปต้นต่อไปเลยครับ นี่ครับ ยอดปลายเริ่มสวยแล้วนะครับผม เริ่มจะแตกนะครับแต่ยังแตกไม่หมดครับผม ทยอยแตกเรื่อยๆนะครับ นี่นะครับแบบนี้เลยนะครับผม สิบห้าศูนย์ศูนย์ผมใช้มาสักพักหนึ่งแล้วนะครับ ก็หมดไปกระสอบหนึ่งแต่เว้นช่วงนะครับผม ก็เลยซื้อมาใช้ใหม่นะครับ ทำให้แตกยอด สวยนะครับผมแตกยอดพร้อมกันนะครับกับทุกต้นเลยนะครับ ครับต้นข้างในนั้นก็ยอดก็อวบครับผมปลายยอดนี่อวบสวยเลยครับ โอ้ดูนะครับผมยอดสวยๆนั้นเลย ต้นนี้นะครับมูซันคิงเหมือนกันครับ แตกยอดมานะครับใบก็เริ่มเพสลานะครับผมบางยอดก็ยังเป็น ดาบอยู่นะครับผม สวยเลยครับผม ตัวนี้เคยเป็นโรค การทูบมาก่อนนะครับ ดูนะครับผมหลังจากเป็นโรคมานะครับรักษามานะครับ สวยเลยครับผม ใช้ได้เลยครับแตกยอดเยอะครับผม ยอดเยอะมากนะครับ พุ่งมาเรื่อยๆเลยนะครับ ตัวนี้นะครับโอ้โหตัวนี้นะครับผม มัน สุดยอดจริงๆครับดูครับผมยอดพุ่งกระจุยกระจายเลยครับผม นี่ครับผม ยอดพุ่งกระจุยกระจายนะครับ ดูครับดูดูยอด ยังไม่ พีสลากนะครับยังเป็นใบดาบอยู่นะครับ น่าจะแตกได้อีกเยอะนะครับ นี่นะครับ ออกทุกตาเลยนะครับทุกตากิ่งเลยนะครับ สวยครับผมหมูซังคิงครับ นี่ครับผม สวยงามจริงๆครับผมโอ้โห แจ่มจริงๆครับ ดูอีกมุมหนึ่งนะครับผม โอ้โหดูยอดครับผม ยอดแบบพุ่งแบบพุ่งมากครับผมต้นนี้ก็มูซันคิงนะครับโอ้ต้นนี้ก็ไม่น้อยหน้าเหมือนกันนะครับ แต่ต้นนี้อ่ายอดอาจจะน้อยหน่อยนะครับผมไม่ได้แตกเยอะนะครับ
Oh my god.
แต่ใบสวยใช้ได้ครับใบใหญ่อยู่นะครับ ดูครับ ต้นนี้นวลทองจันทร์ครับผม โอ้ย หลังจากที่ ฉีดธาตุสังกะสีไปนะครับสองรอบนะครับใบเริ่มโอเคขึ้นนะครับผม ใบเป็นลายเป็นลายก็เริ่มแบบดีขึ้นนะครับ ที่ว่าเป็นด่างๆอย่างนี้นะผม นี่นะครับผม ก็ดีขึ้นมาหน่อยนึงนะครับ นวลทองจันทร์ครับ โอ้โห จะเยอะไปไหนนะครับผม กำลังจะเป็นเพสลากนะครับผม
Oh my god.
กำลังเริ่ม ดูครับดูยอดครับบวบๆเลยครับ เยอะมากครับโอ้ย สุดติ่งกระดิ่งแมวจริงครับผมนี่ แต่ใบยังไม่ใหญ่มากนะครับผม อ่า อีกสักพักหนึ่งน่าจะใหญ่กว่านี้นะครับเพราะว่าเมื่อเช้าได้ใส่เอ้ยเมื่อวานได้ใส่ยี่ห้าเจ็ดเจ็ดไปนะครับ นี่ใส่เหมือนกันเลยนะครับผมสิบห้าศูนย์ศูนย์แล้วก็ ปุ๋ยค้างคาวนะครับ อันนี้ต้นพันธุ์ซื้อมาใหม่นะครับ ต้นนี้ต้นแรกครับหมอนทองนะครับโอ้ยสวยใช้ได้เลยครับผม ยอดก็แตกเยอะอยู่นะครับดูครับ ที่เป็นแดงๆเงี้ยครับก็คือยอดใหม่เลยนะครับผม เริ่มแตกนะครับ เขียวๆหน่อยนะครับผม ดูครับอืม ต้นนี้ต้นที่สองนะครับผมโอ้ยสุดยอดเหมือนกันนะครับ ดูครับผมโอ้ยยังขาดธาตุอยู่นะครับ ใบยังบิดยังเป็นรอนอยู่นะครับผมขาดธาตุสังกะสีนะครับ แต่ใบก็โอเคครับผมใบใหญ่อยู่นะครับ ยอดแตกเยอะครับ ดูอันนี้หมอนทองครับผม ตัวนี้ก็หมอนทองครับ ก็สวยอยู่ครับ ก็ น่าจะแตกมาอีกนะครับผมยอดเริ่มจะแตกนะครับ ต้นนี้ยอดแตกก่อนเพื่อนเลย ต้นนี้นะครับยอดโอ้ยกำลังจะแตกนะครับ ดูครับบวบๆเลยครับยอดครับ ข้างล่างก็ยังไม่แตกนะครับผมกำลังกำลังจะเป็นเม็ดข้าวสารนะครับ นี่ครับผม สวยๆเลยครับ ก็ ต้นใหญ่พอสมควรครับผม สี่เมตรครับประมาณสี่เมตรยี่สิบ ตัวนี้ก็หมอนทองนะครับผมดูครับ ยอดโอ้ยบวบเลยครับผม ดูต้นเล็กนะครับปลูกซ่อมนะครับนี่หมอนทองนะครับ ดูครับผม โอ้ยแตกเยอะมากครับผมดูครับข้างล่างก็แตกนะครับแตกเยอะดีครับผม ปลายก็แตกนะครับผม ปลูกซ่อมหมอนทองนะครับ อันนี้มูซันคิงนะครับที่ว่าดินโซนนี้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ นี่ครับยอดก็กำลังมานะครับ ยอดกำลังจะมาเหมือนกันนะครับผม ต้นนี้ผมอัดขี้ขี้วัวนะครับผมอัดประมาณ ครึ่งกระสอบนะครับผมเต็มเลยครับเนี่ยขี้วัวผมใส่นะครับ ใส่ไปเพื่อให้มีไอ้ไส้เดือนนะครับดินแถวนี้จะเป็นดินเหนียวนะครับผม ตัวนี้เหมือนกันนะครับผม อัดขี้วัวไปเหมือนกันครับผมขี้วัวใส่เยอะมากครับ ครึ่งกระสอบนะครับผม ตัวนี้ที่ว่าไม่สวยนะครับเป็น อ่าเป็นเป็นโรคนะครับแล้วก็ ดินไม่ดีด้วยนะครับ ดูว่ารอบหน้าแตกยอดยอดมาจะเป็นแบบไหนนะครับตัวนี้ก็มูสคิงนะครับผม ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับ อัดขี้วัวเหมือนกันนะครับผมครึ่งกระสอบนะครับ ตัวนี้ก็อัดขี้วัวไปนะครับ ขี้วัวเต็มเลยครับนี่ครับ แต่ขี้วัวผมหมักยาก่อนนะครับผมหมักเมทาลิกซิลไว้นะครับ นี่ครับรอบที่แล้ว ใบมาแบบไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับ ต้นเล็กนะครับผมก็ ที่ปลูกซ่อมยอดก็เริ่มจะมาเหมือนกันครับ เริ่มจะแตกนะครับ ต้นนี้ก็ทองหลินจงครับยอดก็เริ่มจะแตกครับ ปลูกซ่อมนะครับผม ตัวนี้ก็ทองหลินจงนะครับผม นี่ครับผม ต้นนี้นวลทองจันทร์ขาดธาตุสังกะสีนะครับฉีด สังกะสีไปยอดก็เหมือนจะอวบขึ้นนะครับยอดใหม่นะครับที่จะแตกนะครับ กำลังสวยๆเลยนะครับผม นี่ครับผมโอ้ยโอ้ยโอ้ย นั้นก็หมอนทองนะครับที่ว่าต้นใหญ่กว่าเพื่อนเลยนะครับ สำหรับเพื่อนที่อยากดู คลิปต่อไปนะครับว่ายอดที่แตกมาใหม่นะครับผม จะใหญ่ขนาดไหนนะครับผมหลังจากที่ใส่ยี่ห้าเจ็ดเจ็ดนะครับ ก็รบกวนท่านผู้ชมกดติดตามกด Subscribe นะครับผม ผมก็จะมาอัปเดตนะครับ ว่าจะเป็นยังไงนะครับผม โอเคครับผมคลิปนี้ต้องลาท่านผู้ชมไปก่อนแล้วนะครับ รักนะทุกคนบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ